ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ พี่เนก็จะมาแนะนำเครื่องชงกาแฟรุ่นใหม่ล่าสุดอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะพี่เนอยู่กับเครื่องชงกาแฟ Cosmo Ivory นะคะ สวัสดีค่ะ พี่เน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ พี่เน่ก็จะมาแนะนำเครื่องชงกาแฟรุ่นใหม่ล่าสุดอีกแล้วค่ะสำหรับเครื่องชงกาแฟรุ่นใหม่ล่าสุดวันนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าสายที่อยากจะแบบมีเครื่องชงกาแฟเก๋ๆน่ารักน่ารักที่บ้านเอาไว้ชงทาน อยากจะมีความแบบฝึกลายลาเต้อาร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาแล้วค่ะ หรือว่าร้านที่อยากจะแบบเปิดเป็นร้านกาแฟเล็กๆนะคะ ลงทุนในหลักไม่ถึง สองหมื่น บาทค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้ค่ะพี่เน่อยู่กับเครื่องชงกาแฟรุ่น Cosmo Ivory นะคะสำหรับเครื่องชงกาแฟรุ่น Cosmo Ivory นะคะ เครื่องชงกาแฟรุ่นนี้ค่ะ เราดูรูปลักษณ์หน้าตาเขาเป็นไงคะ สวยงามใช่ไหมคะ แล้ววัสดุของเครื่องนะคะก็คือจะเป็นสแตนเลสแล้วก็เป็น เอ บี เอส ค่ะ พลาสติก เอ บี เอส นี่เราเป็นสีครีมนะคะ เป็นสีครีมแบบออกแนวแบบมินิมอลแบบนี้เลยนะคะ มีหัวกรุ๊ปขนาดมาตรฐานนะคะ ห้าสิบแปดมิลลิเมตรค่ะ เพราะฉะนั้นเรียกว่าใช้กับด้ามชง ห้าสิบแปดมิลลิเมตรเนี่ยคือใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใส่ผงกาแฟเนี่ยค่ะ มาในปริมาณที่เราใช้กันแบบมาตรฐานทั่วๆไปได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวเครื่องบดกาแฟนะคะ เครื่องบดกาแฟที่มาพร้อมกับเฟืองบดแบบ conical นะคะ ซึ่งเฟืองบด conical เนี่ยค่ะ จะทำให้เวลาที่เราชงกาแฟค่ะ flavor ของกาแฟออกมาค่อนข้างชัดเจนนะคะสำหรับเฟืองบดกาแฟเนี่ยเราสามารถที่จะปรับเบอร์บดได้นะคะถึง สิบห้า ระดับค่ะ นี่เราสามารถที่จะหมุนปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ สิบห้า ระดับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะบดกาแฟคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะคะ เราสามารถปรับตรงนี้ค่ะ ให้เหมาะกับหัวชงของเราได้เลยนะคะ ส่วนเครื่องบดนะคะ เขาก็จะมีตัว hopper ที่เราใส่ตัวเมล็ดกาแฟเนี่ยค่ะ สามารถที่จะใส่เมล็ดกาแฟได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเลยนะคะ ถือว่าชงได้หลายแก้วเลยว่าอย่างนั้น แล้วก็ฝาปิดเครื่องบดนะคะ ก็จะมีความแบบเป็นยางแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็คือจะช่วยกันในเรื่องของอากาศเข้านะคะ ปิดได้แน่นหนาเลยค่ะ เราสามารถที่จะถอดตัวโถบดเนี่ยออกมาทำความสะอาดก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือเนี่ยเลยค่ะ แค่หมุนตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีให้เราหมุนเนาะเนี่ยค่ะ หมุนแล้วเราก็คือยกเข้ามาได้เลย เวลาที่เราหมุนแบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นการปิดโถเมล็ดกาแฟด้วยทำให้เมล็ดกาแฟไม่ไหลลงไปนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะถอดเฟืองบดตรงนี้เนี่ยออกมาได้นะคะ เวลาที่เราต้องการทำความสะอาดก็คือแค่ถอดออกมาแค่นี้เลยเนี่ยค่ะ สามารถถอดออกมาอย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยป้องกันปัญหาในเรื่องว่าแบบเฮ้ยอยากจะทำความสะอาดเฟืองบดกาแฟ มันจะทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือตัดปัญหานั้นได้เลยค่ะ เราสามารถที่แบบถอดออกมาทำความสะอาดเองได้เลย ในกรณีที่บางครั้งพอเราทำงานไปเนี่ย ตัวเม็ดกาแฟเราก็จะมีน้ำมันใช่ไหมคะ มันก็จะมาเกาะติดเฟืองนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถถอดทำความสะอาดด้วยตัวเองแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เวลาใช้งานก็คือเปิดแค่นี้เลยนะคะ ก็ไม่ออกละ แล้วก็ปิดอ่าแค่นี้เลยค่ะ ส่วนข้างบนเครื่องนี้นะคะ ก็เรียกว่าเราสามารถวอร์มแก้วได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็จะมีความอุ่นอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ข้างหน้าเครื่องค่ะ ก็จะมีปุ่มทั้งหมด หก ปุ่มนะคะ ปุ่มแรกเลยคือปุ่ม power นะคะ ปุ่ม power ก็คือเปิดปิดนั่นเองค่ะ เวลาที่เราใช้งานก็คือเราแค่กดแค่นี้เลยนะคะ ถ้าหากว่าไฟกระพริบอยู่ก็คือเครื่องกำลังที่จะทำงานนะคะ ก็เดี๋ยวพอเขาพร้อมทำงานเนี่ยค่ะ ประมาณแค่สัก สิบห้า วินาทีแถวเนี้ยค่ะ เขาก็จะเป็นขึ้นไฟแบบไฟขึ้นทุกดวงแบบนี้นะคะ พร้อมทำงานค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มที่สองนะคะ ก็คือเป็นปุ่มสำหรับเอ่อกรายก็คือสำหรับบดเมล็ดกาแฟนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ เวลาที่เราต้องการที่จะบดเมล็ดกาแฟเนี่ย เราสามารถทำวิธีการบดได้สองแบบนะคะ แบบแรกเลยก็คือกดปุ่มเนี้ยค่ะ เนี่ยเขาก็จะบดออกมาให้เราแบบนี้นะคะ แบบที่สองนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะใส่ด้ามชงเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ พอใส่เข้าไปนะคะ กดเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเมล็ดกาแฟก็จะออกมานะคะ แต่ว่าข้อดีของเครื่อง ivory คืออะไรรู้ไหมคะ เครื่องบดเนี่ยค่ะ เราสามารถตั้งเวลาในการบดได้นะคะ อย่างเนี้ยพี่เน่ตั้งเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างถ้าพี่เน่บดก็คือเนี่ยค่ะ แค่เรากดแค่นี้เองเลยค่ะ ก็คือเดี๋ยวเขาก็จะออกมาตามเวลาที่เราตั้งเอาไว้ แล้วก็จะตัดไปเองอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ นั่นหมายความว่าเราสามารถเซตปริมาณผงกาแฟที่เราต้องการได้ แต่ว่ามันจะเป็นการตั้งเวลานะคะ จากการตั้งเวลา มันก็เลยกลายเป็นกึ่งๆแบบเหมือนแบบเรียกว่ากึ่งอัตโนมัติแบบนั้นเนาะ เออ จริงๆก็เรียกว่าออกแนวจะแบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะเนี่ย ปุ่มนี้นะคะ ปุ่มแรกค่ะ ก็คือจะเป็นปุ่มที่สำหรับเราต้องการน้ำกาแฟหนึ่งช็อตนะคะ ปุ่มนี้สำหรับน้ำกาแฟสองช็อตค่ะ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะคะ การตั้งค่าปุ่มสองปุ่มนี้เป็นการตั้งค่าด้วยเวลาเหมือนกันนะคะ ก็คือเราต้องการแบบ ยี่สิบห้า วินาที สามสิบ สามสิบห้า อะไรก็ ก็คือ ก็คือสามารถตั้งได้นะคะ โดยการที่เรากดค้างไว้เท่านั้นเอง ซึ่งเดี๋ยวในเรื่องของการตั้งค่าเดี๋ยวพี่เน่จะมาแชร์ให้อีกทีหนึ่งแบบนี้เนาะ แล้วก็อันนี้เราสามารถที่จะดึงน้ำร้อนได้นะคะ น้ำร้อนจะออกมาทางก้าน steam ตรงนี้เลยค่ะ มิวมีความชอบก้าน steam มากเลยอะคือเขามีตัวเนี้ยให้เราแบบจับจับจับเนี้ยดูดิ คือมันทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนมือนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะก็คือเราสามารถที่จะดึงน้ำร้อนออกมา ก็ตั้งค่าน้ำร้อนได้เหมือนกันนะคะ ว่าเราต้องการให้น้ำร้อนเนี่ยออกมากี่วินาที ก็ตั้งค่าได้นะคะ แล้วก็ปุ่มนี้นะคะ ปุ่มสุดท้ายจะเป็นปุ่มสำหรับ steam นม อ่านะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องตัวนี้เนี่ยก็คือหมายความว่าเราสามารถที่จะ ชงกาแฟได้ด้วย steam นมได้ด้วย แต่ว่าเขาเป็นหม้อต้มหม้อต้มเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะทำพร้อมกันได้เนาะก็คือต้องแบบชงกาแฟก่อนแล้วค่อย steam นมหรือ steam นมก่อนแล้วค่อยชงกาแฟอะไรเงี้ยแล้วแต่เลยอย่างนี้นะคะอ่ะทีนี้นะคะสำหรับถาดรองน้ำทิ้งนะคะ พี่เนตต้องบอกก่อนว่าถาดรองน้ำทิ้งของเขาก็คือทำมาแบบสวยงามมากเลยนะคะ นี่สามารถรองน้ำได้ค่อนข้างใหญ่นะคะเนี่ยค่ะอ่ะ แล้วเราก็ใส่วางเข้าไปคือเรียกว่าถอดเข้าถอดออกง่ายๆ สบายๆ สวยๆ อย่างนี้เลยนะคะสำหรับตัวแท้งน้ำนะคะ แท้งน้ำของเขาเนี่ยค่ะ สามารถจุน้ำได้ถึง สอง ลิตรเลยนะคะ เวลาที่เราต้องการเปิดเติมก็คือเปิดฝาข้างบนแบบนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยเปิดฝาข้างบนแล้วก็เทน้ำลงไปนะคะ หรือเราอยากจะยกเขาออกมาก็ได้นะคะ ก็คือก็ยกออกมาได้เลยค่ะ เออยกแล้วก็ไปเติมน้ำนะคะ แล้วก็กลับมาใส่นะคะ คือมันแน่น เสร็จแล้วก็ปิดฝาพร้อมทำงานเห็นไหมคะว่าแล้วข้อดีอีกเรื่องหนึ่งคืออะไรที่หลาย ๆ คนกังวลกันมากเลยนะคะ นั่นก็คือว่า ใช้ไปใช้ไปเดี๋ยวน้ำหมดนะคะพอมันเป็นโถแบบนี้ค่ะ หมดกังวลได้เลยเพราะเราอะจะเห็นเลยใช่ไหมคะว่าระดับน้ำมันอยู่แค่ไหน เพราะนั้นก็คือตัดเรื่องนี้ออกไปได้เลยนะคะอ่าโอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าอุปกรณ์ที่มากับเครื่องเนี่ยค่ะ มีอะไรมาให้บ้างนะคะสำหรับเครื่องชงที่ดูแบบว่าตัวเล็กๆ แต่ดูแบบโหฟังก์ชันการใช้งานเยอะแยะเหลือเกินนะคะ ตั้งค่าก็ได้อะไรก็ได้แม้แต่พี่เน่ชอบมากเลยนะกับความแบบตั้งค่าเครื่องบดได้อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้อุปกรณ์ที่มากับเครื่องนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ก็จะมีด้ามชงกาแฟนะคะ สวยเนาะน่ารักเนอะความมินิมอลคือเขามาแบบสุดมากอะ สำหรับด้ามชงกาแฟนะคะ จะเป็นแบบน้ำไหลสองทางแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาจะมีบาสเกตให้ สอง อันค่ะบาสเกตก็คือจะเป็นแบบสำหรับใส่กาแฟหนึ่งช็อตนะคะ แล้วก็ใส่กาแฟสองช็อตค่ะ เวลาที่เราต้องการเปลี่ยนก็คือแบบเปลี่ยนอย่างนี้ได้เลยเนี่ยค่ะ เปลี่ยน แล้วก็ใส่แล้วก็ชงง่ายๆแบบนี้เลยเห็นไหมคะอ่าแล้วก็อุปกรณ์นะคะที่แถมมาอันนี้บอกเลยว่าเอาจริงอุปกรณ์ของเขาที่แถมมานะคือมันมันจึ้งมาก เพราะว่าคือมันครบชุดเลยอะคือไม่แทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะคะ มี tamper แถมมาให้ด้วยนะคะ เป็น tamper หน้า ห้าสิบแปด นะคะ ที่เป็นเป็นเหล็กนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แบบ tamper ไก่กาที่แบบว่าเป็นพลาสติกอะไรไม่ใช่นะคะ อันนี้คือแบบเป็นเหล็กสวยงามอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มี pitcher มาให้เราด้วยค่ะ steam นมนะคะ เป็น pitcher แบบปลายแหลมด้วยจ้ะแม่ ก็คือว่าสามารถที่จะแบบเทลาเต้อาร์ตได้เลยนะ ถ้าใครที่แบบว่ามีความสามารถในการเทนะคะ คือเห็นไหมคะว่าคือของแถมเขานี่ก็เรียกว่าครบเซตจริงๆอะชงกาแฟด้วยทำฟองนมด้วยแบบนี้เลยนะคะบดกาแฟด้วยชงกาแฟโอ้โห คือทุกอย่างค่ะอยู่จบอยู่ในเครื่องเดียวนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะอุปกรณ์ที่แบบแถมมาในเครื่องแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ไว้สำหรับแบบแปรงปัดผงกาแฟนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า นะคะสำหรับเครื่องชงตัว Cosmo Ivory นะคะ จากที่พี่เน่พูดมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ ข้อดีอีกข้อหนึ่งที่คือดีมากนะคะ นั่นก็คือว่าคู่มือเป็นภาษาไทยจ้ะ ซึ่งอันเนี้ยพี่เน่เชื่อว่ามันเป็นความกังวลของหลายๆคนนะคะ เวลาที่เราแบบว่าซื้อเครื่องชงมา หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่เราคู่มือเป็นภาษาอังกฤษอะเอาจริงๆ คือแบบฉันคือคนไทยอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะนี่เลยนะคะ ก็คือเป็นเป็นภาษาไทยค่ะ แล้วก็มีบอกเราหมดเลยนะคะ เรียกว่าเอาจริงๆไม่ต้องดูรีวิวพี่เน่นะคะ ไปเปิดตัว manual เนี่ยค่ะ ไปเปิดตัวคู่มือเนี่ย คือรู้แล้วว่าจะต้องใช้งานยังไง จะแบบกดปุ่มยังไง จะทำอะไร เขามีบอกแม้แต่วิธีการแบบทำความสะอาดเครื่องการล้างคราบตะกันการทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าแบบเฮ้ยซื้อเครื่องมาเดี๋ยวใช้ไม่เป็น ไม่ต้องกังวลเลยคือไปโฟกัสเรื่องว่าจะทำยังไงให้กาแฟอร่อยก่อนอย่างนี้นะคะอ่ะโอเค ทีนี้ค่ะเดี๋ยวพี่เน่จะชงให้ดูนะคะว่าเครื่องรุ่นนี้ค่ะ คือชงกาแฟแล้วออกมาได้กาแฟเป็นยังไงนะคะ มาดูกัน ถ้าทุกคนดูนะคะนี่พี่เน่ชอบอีกอีกจุดหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือว่ากาแฟไม่ฟุ้งเลยค่ะแต่ถ้าใครกังวลเรื่องกาแฟฟุ้งนะคะ สามารถที่จะแบบหาตัววงแหวนครอบด้ามชงอย่างเงี้ยค่ะ มาช่วยได้เนาะโอเค เดี๋ยวพี่เน่ไปแต้มก่อน โอเคค่ะ เราแต้มกาแฟมาเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเรากดไล่น้ำก่อนได้นะคะอ่าเผื่อบางคนชอบแบบกดไล่น้ำนะคะ กดไล่น้ำได้เลย เสร็จแล้วค่ะเราก็ใส่ได้เลยนะคะ พี่เน่ลืมบอกไปค่ะว่าเครื่องนี้เราสามารถที่จะตั้งค่า pre-infusion ได้ด้วยนะคะ ซึ่งในเรื่องของการใช้งานการตั้งค่าต่างๆของเครื่องเดี๋ยวพี่เน่ขออนุญาตแยกมาอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปเนาะ อ่าเราดูนะคะ เห็นไหมคะว่าสามารถทำช็อตกาแฟออกมาสวยๆได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวพี่เน่จะทำฟองนมให้ดูเนาะ อ่าพี่เน่ก็ใส่นมสดมาเรียบร้อยนะคะ ขอผ้าและน้ำกันก่อนเนาะปกติของการ steam นมเลยนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ pitcher ไปปกติของเราที่เราทำฟองนมเลยค่ะ กดเลยนะคะก็จริงๆต้องบอกว่าสำหรับเครื่อง Cosmo Ivory ค่ะ ระยะเวลาในการทำฟองนมก็คืออาจจะแบบนานนิดนึงนะคะอ่าเพราะว่าหม้อต้มเขาไม่ได้ใหญ่มากเนาะแต่ทำได้เดี๋ยวดูค่ะ อ่ะโอเคค่ะ เห็นไหมคะว่าเราก็ได้ฟองนมแบบเนียนๆมาง่ายๆแบบนี้เลยนะคะอ่าทีนี้เราก็มาทำเป็นลาเต้กันที่ไม่อาร์ตนะคะ เพราะว่าพี่เน่ไม่ใช่สายลาเต้อาร์ตนะคะ ฟองไปหมดแล้ว ไม่ใช่ฟอง crema เอาแค่นี้พอนะคะอืมอย่าคาดหวังเยอะ โอเคค่ะ เห็นไหมคะว่าเราก็สามารถที่จะทำฟองนมนะคะ กับเครื่องชงกาแฟ Cosmo Ivory ได้ค่ะ สบายๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าถามพี่เน่เนี่ยคือข้อเสียของเขานะคะ อย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราทำฟองนมอะค่ะอาจจะใช้เวลานิดนึงเนาะ ก็คือกว่าเขาจะแบบฟอร์มตัวออกมาได้เป็นไอน้ำให้เราแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเครื่องชง Cosmo Ivory นะคะ เหมาะสำหรับแบบเอาไว้สำหรับอยู่ที่บ้านเนาะอ่าอยู่กับบ้านนะคะ มีเครื่องชงเก๋ๆสวยๆนะคะ เอาไว้ชงดื่มเองเอาไว้ชงรับแขกนะคะ หรือว่าออฟฟิศสำนักงานก็ได้ค่ะ หรือว่าคนที่อยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆเนี่ยอันนี้คือดีเลยนะคะ ก็คือชงได้ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคะว่าฟองนมอาจจะใช้เวลานิดนึงเท่านั้นเอง อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับแบบร้านที่แบบเป็นกาแฟร้อนเยอะๆอะไรเงี้ยแต่ถ้ากาแฟดำคือชิลๆได้เลยนะคะ ชงได้แบบต่อเนื่องได้เลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Cosmo Ivory นะคะ เป็นเครื่องชงกาแฟรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะของ Oriental Coffee เรานะคะ ถ้าใครที่อยากจะเข้ามาดูของจริงนะคะ หรือว่าอยากจะเข้ามาทดลองเล่นดูนะคะ ก็มาที่ช็อป Oriental Coffee ได้เลยค่ะ ก็จะมีน้องๆคอยให้คำแนะนำอยู่นะคะสำหรับเครื่องชงกาแฟ Cosmo Ivory นะคะ เครื่องนี้ค่ะ พี่เน่มีจัดเซตโปรโมชั่นเอาไว้ให้ด้วยนะคะ นั่นก็คือเรามีกาแฟแถมให้ สอง ถุงค่ะ ถุง ห้าร้อย กรัมแบบนี้เลยนะคะ แถมให้ สอง ถุงสามารถเลือกเบอร์กาแฟได้ว่าอยากจะได้เบอร์ สาม สี่ ห้า หก ได้หมดเลยเนาะ แล้วก็แถมชุดแปรงทำความสะอาดค่ะ คือจะมีแปรงทำความสะอาดนะคะ มีผงล้างหัวกรุ๊ปค่ะ แล้วก็มียางดำเอาไว้ให้เราด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้เลยค่ะว่าคือแค่เนี้ยครบจบแล้วนะคะ ในราคาแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ไม่ถึง สองหมื่น ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ลงทุนน้อยๆนะคะ พี่เน่บอกเลยค่ะว่าเครื่องนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ถ้าดูแล้วชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หรือว่าถ้าสนใจก็ทักทายเข้ามาได้ค่ะ พี่เน่จะมีลิงก์เอาไว้ให้นะคะ หรือเข้ามาดูที่ช็อปที่หน้าร้านของ Oriental Coffee ก็ได้นะคะ สำหรับคลิปวันนี้ค่ะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel กระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะ วันนี้ค่ะ Cosmo Ivory ค่ะ เครื่องดีๆสำหรับทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย